ครับ สวัสดีครับ เราอยู่กันที่ เอ็ม ซี ซี Hall นะครับ The Mall งามวงวานนะครับ เรามาเที่ยวงานนะครับนี่ The Mall Lifestore Collectible Festival นะครับเนี่ยเป็นงานที่อะไร เป็นงานที่แสดงของสะสมนะครับนี่ ใครมีของสะสมอะไรเขาก็มาโชว์นี่ดูรถคันนี้รถคันนี้นะครับ โอ้ สุดยอดเลย มาจากในการ์ตูนหลากหลายเลยนี่ นี่เป็น rare item เลยนะครับนี่ โอ้ นะครับ The Mall Lifestore Collectible Fest นะครับ รวมฮิตของนักสะสมนะครับ ซึ่งงานนี้มียาวๆเลยนะครับ ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบ ถึง สามสิบ กรกฎาคม หกสิบหก นะครับ อันนี้เป็น อี พี สอง นะ นี่ แล้วก็มีกันดั้มครับ กันดั้มนี่สุดยอดฮะโอ้โหใส่กางเกงยีนสีขาวอยู่ข้างในด้วย <laughs> นี่ อันนี้เป็นตู้โทรศัพท์ด้วยเป็นบาร์บี้นะครับ โอ้ มีของเล่นมีอะไรมาจำหน่ายด้วยดูสิ นี่น้องๆ หนูๆ สาวๆ นะครับ มาดูได้เลยนะ นี่แล้วก็มีบ้านของเล่นนะครับ นี่มาจาก Barbie the Movie ด้วยนะครับ อือหือ แล้วมีของเล่นต่างๆ นานานะครับ Wheel Hot Wheel นะครับ มาขายในงานด้วย มีราง รางรถนะครับเนี่ย รถทามิยาป่ะ ไม่ใช่มั้งเนี่ยอาจจะเป็น Hot Wheel แล้วถ้าทามิยาน่าจะเป็นของทางญี่ปุ่นนะ นี่ นี่เข้ามาไว้ในนี้ด้วยนะครับ นี่แล้วดูดิ สุดยอด มีกันดั้มครับนี่กันดั้มเนี่ยอ่า <laughs> ชอบจริง และอีกฝั่งหนึ่งอีกฝั่งหนึ่งเฮ้ยเดี๋ยวเราไปดูอีกฝั่งกันหนึ่งกันดีกว่านะ โอ้รถนี้สวยสวยสวย แบรนด์คาสนะครับนี่โอ้ยนี่ อันนี้เป็นชื่อเจ้าของนะครับ ชื่อคุณเฮงกาลาชว่าโอ้โห สวยสวยสวยมากสวยมาก เนี่ยมีชาวต่างชาติมาเอ่อไลฟ์สดฝั่งนู้นด้วยนะครับนี่อ่านี่มาดูรถเขาจะมีรถโชว์อยู่สามคันนะครับ เท่ๆเลยดูดินะแล้วก็มีหุ่นด้านนี้ก็จะเป็นหุ่นอะไรก็ไม่รู้นะ <laughs> แต่เมื่อกี้ฝั่งนู้นเป็นกันดั้มนะอันนี้ก็เป็นรางรถโอ้มีรางเบี้ยวๆ แล้วก็ตรงๆด้วยเนาะโอ้สวรรค์ของเด็กเลยนะ นี่นะครับที่เดอะมอลล์งามวงวานนะครับ มีตั้งแต่วันที่ ยี่สิบถึงสามสิบ กรกฎาคมเลยเนี่ย ของเล่นเยอะแยะเลยของสะสมโมเดลต่างๆนะครับ ทั้งเด็กโตเด็กเล็กมาดูได้หมดเลยเนี่ย อือหือนี่ครับ บันไดใช่ป่ะ Hobby Plastic Model นะอื้อหือดูสิลด สามสิบเปอร์เซ็นต์ลด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์สุดยอด นี่นะครับนี่ มาดูนี่ก่อนลดเฉพาะรุ่นนะ นี่ อะไรก็ไม่รู้นะพันสองร้อยห้าสิบบาท อ่ะ ดูสักหน่อยหนึ่งอืม น่าจะเป็นโมเดลนะ อันนี้กล่องละพันสองร้อยห้าสิบบาทนะ อืม เป็นโมเดลนะครับ อ่ะโอ้ยกล่องมันเริ่มเลยนะ อืม อ่า สนใจก็มาได้นะ เนี่ยเวลาต่อเสร็จก็จะเป็นอย่างนี้โอ้มีดาร์ธเวเดอร์ด้วย หนังจาก Star Wars นะครับนี่ อือหือ อ่ะเดี๋ยวเราเข้าไปในงานกันนะ ดูบรรยากาศภายในงานนะครับ นี่ โอ้ สวยมากเลย Care Bear Care Bear <laughs> อ่ะ มาดูนะครับนี่ โอ้จำได้เหมือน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 ว่าให้งานที่เราไปดูที่ Fortune Town เนอะตอนนั้นนะ เออเขาก็จะมีอ่าพวกโมเดลมาโชว์ นี่อันนี้เขาขายด้วยนะ สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบห้า นะครับนี่ตัวนี้ อืม ดูดิ โอ้โห อ่ะนี่นะครับนี่ เป็นโมเดลไม้อ๋อ สองพันห้าร้อย บาทนะครับ อ๋อ อันนี้ออกแนวไทยๆละ โอ้ เป็นโมเดลตัวเล็กๆเนอะพวงกุญแจก็ สวยเลยอ่ะ อืม Art Toy Marketplace นะครับ อ๋อ เนี่ย โอ้โห สวยสวยสวย มาดูโซนนี้ โซนนี้ ดี ไอ วาย ก็กำลังระบายสี เพ้นสีนะครับ พวก โมเดลหน้ากาก เฮ้ย อื้อหือ นี่ดูสิ อืม เนี่ย อืม ครับ <laughs> ครับ ครับ อันนี้นะครับ เขาก็มีมาให้ เอ่อ เหมือนกับว่าเป็นงาน พวกงานคราฟต์ นะครับ เป็นงาน ดี ไอ วาย ก็มีนะ วาดรูป เพ้นรูป มีหมดเลยนะครับ เป็นศิลปะนะ อืม นี่นะครับนี่ โอ้โห สวยๆเลย มีเสื้อขายด้วยนะ ภายในงานนะครับ นี่เลยเนี่ย เป็นโมเดลบ้านก็มี อ่า ก็เป็นอาร์ตอีก เป็นอาร์ตทั้งนั้นเลย <laughs> นะครับ โอ้โห นะ ใครสนใจก็มาได้นะครับนี่ เพ้นพวกตัวการ์ตูนนะครับนี่ อ่า โอ้ สวยสวยสวย นี่นะครับ เป็น นี่รูปก็ห้ามจับนะ โอ้ หกตาเหรอ อืม นี่นะครับเนี่ย โอ้โห ศิลปะ ศิลปะ ตัวนี้คุ้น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 เหมือนกับที่ เอ็ม อาร์ ที พหลโยธินนะ คล้ายๆกันนะ อ๋อ อันนี้เป็นผลงานนะครับ ของศิลปินต่างๆ นี่นะ โอ้ สวยๆทั้งนั้นเลยนะครับ ที่เห็นอยู่เนี่ย ไม่ใช่ของเล่นนะ มันคือของจริงเลย เป็นรถสะสมนะครับนี่ โอ้ นี่เรามา งาน เอ่อของนักสะสมด้วยนะครับ ไม่จำเป็นนักสะสมเนี่ยอาจจะสะสมพวกรถ ของจริงเลยนะครับ หรือว่าจะ ของเป็นของเล่นเป็นกีตาร์เป็นเพชรพลอยอะไรก็ว่าไปเข้ามานำมาโชว์นะโอ้โหดูดิ เข้ามาในงานนี้สามารถเข้าไปได้ด้วยนะ เปิดประตูประตูดูได้หมดเลย นี่อย่าง Mercedes-Benz คันนี้นะครับนี่ โอ้ย เขาจะมีชื่อเจ้าชื่อชื่อชื่อเจ้าของบอกด้วยนะครับ บอกปีที่เขามีหูดูดิ มันเลื่อมเลย โหสะอาดมากนะครับ นี่เป็นเฟอร์รารี่นะครับเนี่ย พวงมาลัยซ้ายซะด้วยนะครับ โอ้นี่ผลิตปี หนึ่งเก้าแปดห้า นะครับ ถึง หนึ่งเก้าแปดเก้า นะ เขาก็จะมีบอกเลยนะ รถแปลกหูแปลกตาเยอะแยะเลยนั่น Volkswagen นะครับ รถ Beetle อยู่ทางด้านนู้น รถเต่า อ่า Maserati นะครับ โอ้โห นี่นะใครได้ดูคลิปนี้เนี่ยรีบมาเลยนะ โอ้อันนี้มินินะครับมินิ <laughs> มินิของมิสเตอร์บีน นะ โอ้โห มาถึงจี๊ปเลยนะ เนี่ย บี เอ็ม ดับเบิลยู นะครับ Land Rover นะครับ โอ้ยังมีที่ว่างอีกเยอะนะ น่าจะค่อยๆมาเติมนะครับ โอ้โห ดูดิ เนี่ยสุดยอดเลยนะ นี่เรามางานรถใช่ไหม <laughs> งานสะสมนะครับ ของสะสมนะครับ โอ้โห วันนี้เป็นวันศุกร์นะครับ ที่มาถ่ายทำก็คือวันที่ ยี่สิบเอ็ด นะ ตอนนี้ช่วงประมาณสัก เกือบบ่ายสามโมงแล้ว คิดว่าเย็นๆน่ะ คนน่าจะเข้ามาดูกันเยอะ เนี่ยนะครับนี่ รถหายากๆทั้งนั้นเลยนะเนี่ย มาดูดูในงาน อื้อหือ นี่นะครับ เขาก็ มีการแต่งตัวเข้ามาในงานได้ด้วยนะ อืม อันนี้เป็นพวกโมเดล Toy Laxi ละ นี่นะครับ มาจากการ์ตูนเรื่องอะไรเอ่ยอ๋อ อื้อหือ เจ้าแม่มิลลิ <laughs> นะครับ นี่ตัวนี้ โอ้ฝั่งนู้นนะ Avenger ทั้งนั้นเลยตัวละห้าร้อยนะครับ อืม ตัวนี้ก็ตัวเล็กๆอ๋อ ตุ๊กตาน่ารักทั้งนั้นเลยมีทั้งเสื้อ พวงเอ่อพวงกุญแจก็มีนะเนี่ยอันนี้ตัวอะไรเอ่ย <laughs> ตลกดี อืม มีเสื้อ paint แปลกหูแปลกตาเยอะนะครับ การจัดบูธของเขาก็สวยงามนะ น่า ในทุกอย่างที่เห็นนะสามารถซื้อได้ด้วยนะเขาก็ทำขายด้วยนะครับ นี่ Doctor Strange นะครับ มีหลายเวอร์ชันเลยเมื่อกี้ที่พาไปดู อืม นี่สแกนนี่ได้เลยนะ สามารถเขามีช้อปปิ้งออนไลน์ด้วยนะครับ สแกนตามนี้ได้เลยนะ นี่คือมหกรรมแสดงของสะสมสุดฮิตยิ่งใหญ่แห่งปีเลยนะ จัดที่เอ่อ เอ็ม ซี ซี Hall นะครับ The Mall Lifestore งามวงวานชั้น สี่ นะครับ ตั้งแต่ ยี่สิบถึงสามสิบ กรกฎาคมเลยนะครับ นี่ Care Bear ครับ Care Bear ตอนแรกเล่นมุกไปแล้วว่า Care Beer <laughs> กลายเป็น Care Bear นะครับ โอ้โห ตุ๊กตา น้องๆ หนูๆ ชอบเลย นี่นะมาดูแผงนี้นะ โอ้โห ดูสิ น่ารักมากๆนะครับเนี่ย คิดว่าเสาร์อาทิตย์นี้คนแน่นแน่ <laughs> ดูนะครับเนี่ยก็ เชิญชวนนะครับ มาเที่ยวกันนะครับเนี่ยงานดีนะครับ แล้วก็ห้องแอร์ด้วยนะครับ มีห้องน้ำห้องท่าให้เรียบร้อย นะอุ้ยไปดูช้างตรงนั้นเป็นยังไงเอ่ย อ่ะเดี๋ยวระหว่างที่จะไปถึงนะ เก็บเล็กเก็บน้อยไปก่อนนะครับนี่เนรมิตนะ อันนี้ก็เป็นเลซี่อะไรนักอย่างเนี่ยชื่ออ่านยากจริง <laughs> หมีอ้วนจอมเกียรติหน้านุก <laughs> อ้อดูดิ นี่นะครับเนี่ยเยอะแยะเลยเนี่ยเท่าที่เห็นนะอื้อหือ นะอยากให้มาดูเองนะครับ แล้วก็นี่ช้าง เปิดจองด้วยนะนี่อ๋อ ห้าหมื่นสองพันนะครับ เป็นเรซิน ค่าส่งเพิ่มสองพันบาทนะ โอ้นี่สวยสวย เออมีเป็นเลขเก้าด้วยนะ อืม นี่นะครับ ตรงนี้เขาก็นั่ง แต่งหน้าแต่งตากันอยู่นะ <laughs> อ่าไปะ ยังมียังมียังมีอีกยังมียังไม่หมด ในตู้นี้ก็มีเห็นไหม นี่คุ้นเคยคุ้นเคย โอ้อันนี้จะออกมาแนวคอนดอร์เหรอโอ้ โอ้โห ราคาใช่ย่อย <laughs> ราคาใช่ย่อยนะเนี่ย อืม แต่ก็คุณค่าทางใจครับเนี่ย อืม เป็นแมวน้อย Pony Cat นะครับ อืม อ่า มีพวก Zombie Love ด้วยนะครับ อ่า ไป เราเดินไปเรื่อยๆนะครับ อันนี้ก็ บริเวณงานกว้างมากนะครับ แล้วก็อยากจะให้มาดูกัน โอ้ นี่อะไรอีกตัวหนึ่ง โอ้โห มาเลยเว้ย มาเลยเว้ย <laughs> เท่เลยอ่ะ ดูสิ อ่า อืม โอ้โห เออ เขาน่าจะทำชุดอย่างนี้มาขายเนาะ <laughs> อ๋อ อันนี้ลำบากนิดนึง ต้องเอียง ต้องเอียง อืม โอ้ ระหว่างที่เขาเดินมันก็จะมีเสียงเอียดอาร์ตเอียดอาร์ตนะ สุดยอดเลย อ่า อ่า สงสัยหยุดพัก หยุดพัก <laughs> ต้องเดิน อุ้ย ตรงนั้นก็มีนี่หว่า เดี๋ยว เดี๋ยวไปดูกัน ตัวนี้สวย ตัวนี้สวย อ๋อ ตัวนี้สวยนะ อ๋อ อ๋อ Optimus Optimus Prime โอ้ สุดๆอะ รองเท้าใหญ่มาก หนักรองเท้า อื้อหือ นี่นะ แต่นี่ไม่รู้ว่า โอ้โห แต่เขากว่าเขาจะข้ามได้เนาะ โอ้โห นี่นะครับ เขาลำบากมาก <laughs> เพราะฉะนั้นอยากให้ทุกคนมา มาดู มาให้กำลังใจพวกเขากันนะครับนี่ สงสัยเดินไปเพื่อที่จะไปพักผ่อนละ อ่ะ โอเค อ่ะ นี่นะครับ อันนี้เราเดินมาถึงข้างหน้างานละนะ เมื่อกี้เราก็เข้ามาทางด้านนี้นะครับ ก็เชิญชวนนะครับ มา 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 มาเที่ยวกันนะครับ มาจับจ่าย มาซื้อของ เนี่ย ของสะสมทั้งนั้นเลยเนี่ยนะ ดีมากนะครับ แล้วก็มาเที่ยวที่เดอะมอลล์งามวงศ์วานนะครับ มีตั้งแต่วันที่ ยี่สิบ ถึงยี่ ถึง สามสิบ กรกฎาคมนะครับ ยังไงฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับ สวัสดีครับ